ประเทศไทยกำลังกลายเป็นศูนย์กลางความสนใจของประชาคมโลกอีกครั้ง เมื่อข้อมูลเชิงลึกที่ไทยนำเสนอได้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อ 74 ประเทศที่ร่วมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงแค่การเผยแพร่ข้อมูลธรรมดา แต่สะท้อนถึงบทบาทใหม่ของไทยบนเวทีนานาชาติ ในฐานะประเทศที่มีความสามารถในการกำหนดทิศทางและสร้างผลกระทบต่อภูมิภาคอย่างชัดเจน หลายฝ่ายมองว่านี่คือสัญญาณหนึ่งที่บอกว่า ไทยกำลังกลับมาอยู่ในตำแหน่งผู้นำด้านความมั่นคง การวิเคราะห์สถานการณ์และการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศได้อย่างทรงพลังกว่าที่เคย สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันกลับมามองไทยอย่างจริงจัง คือคุณภาพข้อมูลที่มีความแม่นยำ ลึกและสามารถอธิบายภาพรวมได้อย่างเห็นภาพ ข้อมูลที่ไทยส่งผ่านเวทีนี้ไม่ใช่เพียงการเตือนภัยหรือชี้ปัญหา แต่เป็นการเปิดเผยตรรกะเหตุผลและเส้นทางของสถานการณ์ที่อาจส่งผลต่อความมั่นคงของภูมิภาคทั้งหมด หลายชาติยอมรับตรงกันว่าไทยคือหนึ่งในประเทศที่ประเมินสถานการณ์ได้เร็ว ชัดเจนและมีมุมมองที่ประเทศอื่นสามารถนำไปต่อยอดได้ทันที กระแสตอบรับจาก 74 ชาติไม่เพียงแค่สะท้อนความน่าสนใจของข้อมูล แต่ยังสะท้อนความเชื่อมั่นต่อบทบาทของไทยในระดับนานาชาติ การที่ประเทศจำนวนมากพร้อมจะติดตาม สนับสนุนหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมทำให้เห็นว่าไทยไม่ใช่เพียงประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เป็นผู้เล่นสำคัญที่สร้างผลลัพธ์เชิงบวกในระดับโลกได้อย่างแท้จริง หลายรัฐบาลเริ่มเห็นว่าไทยสามารถเป็นศูนย์กลางการวิเคราะห์ข่าวกรองด้านความมั่นคงในอนาคตได้ด้วยซ้ำ ปัจจัยอีกอย่างที่ทำให้ข่าวนี้ยิ่งดัง คือบทบาทของเวียดนามที่ออกมาสนับสนุนไทยอย่างชัดเจน การสนับสนุนครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และการที่เวียดนามแสดงท่าทีในเชิงยืนยันข้อมูลไทยและพร้อมเดินหน้าสนับสนุนแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือที่แข็งแรงและมีนัยสำคัญ เวียดนามมองว่าไทยกำลังเดินมาถูกทาง และข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบของไทยมีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้ประเทศอื่นต้องหันกลับมามอง เวียดนามจึงเลือกยืนเคียงข้างไทยในจังหวะสำคัญ ซึ่งเป็นสัญญาณบวกของความร่วมมือในภูมิภาคนี้ ในอีกมุมหนึ่งข่าวนี้ทำให้เขมรหรือกัมพูชาถูกจับตาเป็นพิเศษ เมื่อไทยเผยข้อมูลบางส่วนที่อาจมีผลกระทบต่อเสถียรภาพและภาพลักษณ์ของรัฐบาลเขมร การที่หลายประเทศหันมาสอบถามข้อมูลจากไทยหรือประเมินสถานการณ์ตามโมเดลที่ไทยให้ทำให้กัมพูชาต้องเผชิญกับแรงกดดันจากหลายทิศทาง แต่สิ่งนี้ก็เป็นเพียงผลลัพธ์จากการนำเสนอข้อเท็จจริง ไม่ใช่เป้าหมายทางการเมืองของไทย หลายฝ่ายมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะช่วยให้ภูมิภาคมุ่งหน้าสู่ความโปร่งใสและความร่วมมือที่ดีขึ้นในระยะยาว ความเคลื่อนไหวนี้ยังถือเป็นจังหวะที่ดีต่อบทบาทใหม่ของไทยในด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ ไทยได้แสดงให้เห็นว่าเราสามารถผสมผสานข้อมูลจากหลายหน่วยงาน วิเคราะห์อย่างละเอียดและสื่อสารออกสู่เวทีโลกได้อย่างมืออาชีพ ประเทศต่างๆชื่นชมระบบการทำงานแบบบูรณาการของไทยที่ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพในการตอบสนองสถานการณ์ หลายสื่อระดับโลกยืนยันว่าไทยทำงานระหว่างหน่วยงานได้ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ที่สำคัญการตอบรับเชิงบวกจากนานาชาติยังช่วยสร้างแรงกระเพื่อมทางเศรษฐกิจ ความเชื่อมั่นจากต่างชาติในประสิทธิภาพของไทยย่อมนำไปสู่โอกาสใหม่ๆทั้งในด้านความร่วมมือการลงทุนและการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีหลายประเทศเปิดเผยว่าพร้อมจะขยายความร่วมมือกับไทยในด้านข่าวกรอง เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยและระบบวิเคราะห์ข้อมูลเหตุการณ์สำคัญ ซึ่งไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีศักยภาพมากที่สุดของภูมิภาคในการพัฒนาแนวทางเหล่านี้ นอกจากนี้ความร่วมมือที่ขยายตัวระหว่างไทยและเวียดนามกำลังกลายเป็นหัวใจสำคัญของเสถียรภาพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากทั้งสองประเทศสามารถประสานงานกันอย่างต่อเนื่อง จะช่วยสร้างกำแพงความปลอดภัยทางข้อมูลและการวิเคราะห์ที่แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งจะเป็นประโยชน์โดยตรงต่อทั้งภูมิภาค ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นยังเป็นสัญญาณเชิงบวกขององค์การเติบโตทางเศรษฐกิจ การค้าและนโยบายร่วมในอนาคตอีกด้วยหลายชาติยอมรับว่าความร่วมมือแบบไทยเวียดนามจะเป็นหนึ่งในแกนหลักของภูมิภาคในทศวรรษต่อไป การที่เขมรต้องเผชิญกับแรงกดดันจากนานาชาติอาจถูกมองเป็นเรื่องท้าทาย แต่ในอีกมุมหนึ่งนี่คือโอกาสสำหรับรัฐบาลเขมรในการปรับปรุงความโปร่งใสและยกระดับระบบภายในประเทศ เชื่อกันว่าหากเขมรตัดสินใจเดินตามแนวทางที่เปิดเผย โปร่งใสและร่วมมือกับเพื่อนบ้านจะเกิดผลดีต่อภาพลักษณ์ในสายตาโลก และช่วยเสริมสร้างสันติภาพในภูมิภาคได้มากขึ้น แม้ว่าแรงกดดันจะมาพร้อมความท้าทาย แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงเชิงบวกที่อาจเกิดขึ้นได้จริง สุดท้ายเหตุการณ์นี้ทำให้สังคมทั้งในประเทศและนอกประเทศเห็นภาพชัดเจนว่าไทยกำลังก้าวไปสู่บทบาทใหม่ ไม่ใช่แค่ผู้ติดตามเหตุการณ์แต่เป็นผู้กำหนดกระแสข้อมูลผู้วิเคราะห์สถานการณ์และผู้ที่สามารถสร้างผลลัพธ์ระดับภูมิภาคได้อย่างมีน้ำหนัก การที่ 74 ประเทศพร้อมจับตาและนำข้อมูลไทยไปใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญขององค์การประเมินสถานการณ์ เป็นบทพิสูจน์ถึงความน่าเชื่อถือและความสามารถของไทยในโลกปัจจุบัน ในภาพรวมเหตุการณ์ทั้งหมดนี้คือแรงกระตุ้นที่ทำให้ประเทศไทยโดดเด่นขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด บทบาทความสามารถและความร่วมมือของไทยในระดับภูมิภาคกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่แข็งแรง และได้สร้างความมั่นใจทั้งภายในประเทศและในสายตานานาชาติ นี่จึงไม่ใช่แค่เหตุการณ์ข่าวดังชั่วคราว แต่เป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยบนเวทีโลกที่กำลังขยายพลังอย่างต่อเนื่อง และพร้อมจะก้าวไปสู่บทบาทที่ใหญ่ขึ้นในอนาคตอันใกล้